ต้นไม้พอฤดูใบไม้ผลิมาถึง ก็เขียวกลับคืนมานะคะ แต่ก่อนถนนเส้นนี้สองข้างทางเป็นสีน้ำตาลหมดนะคะ ต้นไม้ไม่มีใบค่ะ คงเหมือนกับชีวิตคนนะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ มีทุกข์มีสุขคละเคล้ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ร่มรื่นสดชื่นเชียวค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจดีๆ จากเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ FC เก่า FC ใหม่เด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ นี่ค่ะ เที่ยงมาแล้ว อิหยังกินนี่คะ ข้าวโพดนี่ค่ะ สองฝักได้มาแล้วค่ะ เวฟแล้วเรียบร้อยอิหยังนะคะ เพิ่นส่งมาจากทางไทยเฮาพุ้นล่ะค่ะ ไว้ถ้ากินช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนิดนึงเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็มาเว้ากันต่อนะคะ เรื่องราวจากแฟนเก่าโตโต้หรือว่าพ่อใหญ่เก่าของโตโต้เองเนาะค่ะ มาเว้ากันต่อ หลังจากรักษาโตอยู่ศูนย์นี่นะคะ ปีที่แล้วนี่แหละค่ะ เรื่องก็บ่ได้โดนนะ ปีที่แล้วนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นพอเริ่มนั่งรถเข็นได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ รถโตโต้ก็เข็นกันเข้าเข็นกันออกอยู่ระยะหนึ่ง แต่ตอนนี้แพทย์หมอพยาบาลเราก็อยากให้เขามาประเมินเบิ่งร่างกายเราเบิ่งว่าเป็นแบบใด สมองเป็นจั่งใด หลังจากผ่าตัดไขสันหลังสองครั้งแล้วนะคะ ว่ามีโอกาสจะมาเดินมาเหิน หรือว่ามายืนได้บ้างหรือเปล่า บาดนี้ขาคนนะครับพี่น้อง กะสิเป็นปีแล้ว ขาบ่ได้ออกกำลังหลายนะแม่ ขามันกะแข็ง ระบาดมันกะโกบจั่งซี้นะคะ ขามันโกบนะคะ ไอ้ฝ่าเท้าน่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยให้แพทย์หมอมาพิจารณาเบิ่ง มาตรวจเบิ่งนะคะ ว่าเส้นประสาทต่างๆเป็นแบบใดเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดกายภาพบำบัดให้ลาว ให้ลาวเฮ็ดอาทิตย์ละสามครั้งเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ดทุกเช้าวันจันทร์นั่นล่ะค่ะ กะเฮ็ดครั้งละครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ บาดนี้ลาวกะบ่ไหวนะคะ ให้ยืนยามใดยืนจับราวจับหยังนี่แหม หัดย่างน่ะแหมพี่น้อง ยืนนำแนวยามใดลาวกะเจ็บ มันกะสิทุ้งนะคะพี่น้องคะ มันทุ้งขึ้นมาตามสันหลังตามนี่ ลาวกะบ่ไหว บ่ไหวลาวก็มีแต่ฮ้องแต่ไห้นะคะ เฮาก็อยากให้ลาว ลาวบ่ได้หวังหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ได้ ลาวหวังแค่ว่าสามารถยืน หรือว่าเดินจากรถเข็นก้าวสองก้าวขึ้นไปนอนเตียงเองได้ ยามเมื่อยนั่งรถเข็น สามารถก้าวสองก้าวจากรถเข็น ไปนั่งขี้หรือว่านั่งเยี่ยวได้ ไปทำธุระส่วนตัวได้ในห้องน้ำ ลาวหวังอยู่แค่นั้นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือตัวอย่างการบ่ดูแลสุขภาพ ก็บ่ได้ว่าไผเนาะค่ะ ดื่มจัด สูบบุหรี่จัดมาหลายฟ้าหลายปีเป็น 30 40 50 ปีแล้ว แล้วก็หลังจากเงยคอขึ้นมาได้ นั่งรถเข็นได้ ก็มาดื่มจัดคือเก่า เพราะว่าศูนย์ที่ดูแลคนป่วยตรงนั้นมีร้านสวัสดิการ มีร้านค้าคือสหกรณ์อยู่ด้านล่างนะครับพี่น้องค่ะ ลาวก็ลงไปซื้อเองอิหยังเองได้นะคะ <coughs> แล้วก็ลงไปข้างล่างนะคะ บางเทื่อก็ไปกับโตโต้นี่ล่ะค่ะ มาเข็นกันไป แล้วก็ซื้อไวน์ขึ้นมา ซื้อเบียร์ขึ้นมา เทื่อละแพ็ค แพ็คละหกขวด ลางเทื่อก็ซื้อไวน์เทื่อละสองขวดพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นติดดื่มไวน์แดงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่บ่ดีเนาะค่ะ ก็บ่ได้ว่าค่ะ แต่ว่าก็ดื่มคือเก่า บาดนี้ก็เลยสั่งรถเข็นไฟฟ้ามานะคะพี่น้องค่ะ รถเข็นไฟฟ้าเพิ่นกับทีมงานของแพทย์ของหมอเพิ่นก็มาสอน สอนนั่ง มาสอนพานั่ง พากดรีโมทตัวนั้นตัวนี้ พาไปข้างนอกได้เองหยังเองเนาะค่ะ บาดนี้ก็ได้ไปเองได้อยู่ระยะหนึ่ง โตโต้ก็ไปฮับนะคะ บ่ซั้นโตโต้ก็ไปถ่าอยู่หน้าศูนย์ ก็ลงมาเองก็กดรีโมทตลอดตลอดตลอด คือจั่งคลิปที่โตโต้เปิดให้เห็นตอนขึ้นต้นคลิปนะคะ ก็ไปเอง แล้วเทื่อก็มาหาโตโต้อยู่หน้าบ้าน มารอเวลาเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าลาวก็ยังเว้าโทรศัพท์ได้อยู่นะคะ แต่ว่าหั้นดื่มจัดมาพอๆ บางมื้อก็หลงๆ ลืมๆ หน้าลืมหน้าลืมหลัง โตโต้ก็พาไปบาร์ไปคาเฟ่ประจำลาว บางเทื่อไปซื้อเสื้อ อยากได้เสื้อมา อยากได้หยังก็ไปนะคะ บางเทื่อก็โทรมาสั่งให้เฮาไปซื้อ เฮาก็ไปซื้อนู่นนี่นั่นไว้ก่อน แต่ว่านี่เรื่องเงินเรื่องทอง โตโต้ก็บ่อยากยาก บ่อยากมีปัญหากับเอื้อยเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ไกล เพิ่นก็มาแค่เดือนละครั้งสองครั้งนะคะ ก็บ่อยากยาก แต่ว่าเพิ่นก็โทรหาน้องชายเพิ่นเรื่อยอยู่ มากล่อมกัน ทางพุ้นก็สิเฮ็ดงานหนักกว่าโตโต้อยู่ แต่ทางโตโต้คิดว่าได้เงินบ่ได้เงินก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณ เฮาได้มาพ้อแฟนคนปัจจุบันนี้ เฮาก็ขอดูแลเพิ่น อย่างขี้ร้ายพ่อใหญ่ก็ให้เห็นโลก ได้ประสบการณ์หลากหลายอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ ได้เห็นโลกภายนอก ได้เห็นหลากหลายประเทศ ได้เที่ยวนำกันมา โตโต้ก็สัญญากับเจ้าของไว้ กับสัญญากับโตเพิ่นนำ สิดีสิร้ายสิหายบ่หาย ฉันก็ขอดูแลเธอไปจนฮอดมื้อตาย ว่าซั่นดอก อีกอย่างหนึ่งก็บ่ไกลกัน นะคะ ก็พาไปนะคะพาไปพุ่นพาไปพี้อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากเปลี่ยนแว่นตาใหม่อยากไปใส่หูฟังใหม่เดี๋ยวนี้หูก็เริ่มตึงขึ้นหยังขึ้นหลากหลายอย่างนะคะโตโต้ก็พาไปเฮ็ดทุกอย่างไปร้านนั่นไปร้านนี่นะคะ ไปเฮ็ดนะคะ แล้ววันใดเอื้อยเพิ่นสิมาเพิ่นก็บอกเอื้อยเพิ่นก็อยากพ้อโตโต้คือกันลางเที่ยนะคะแต่ว่าโตโต้ก็บ่ได้ว่าเฮาเป็นเฮาปกติอยู่แล้วเฮาบ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นอาจเพราะว่าเพิ่นเพิ่งขึ้นดีกับน้องเพิ่น เพิ่นก็อาจสิต้องแสดงต้องเสแสร้งหรือว่าต้องปะเลาะเพราะว่าน้องเพิ่นขายบ้านแล้วก็เงินเดือนเกษียณก็เข้ามาทุกเดือนนะคะบัญชีต่างๆแต่ว่าบัญชีธนาคารทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนโตโต้ก็ดูแลอยู่นะคะแต่ว่าก็ไปชี้แจงแฟนโตโต้ก็ถือสมุดถือไปชี้แจงนะคะเดือนนี้จ่ายค่าหยังแด่ภาษีเท่าใด ค่านั่นอันนี้เท่าใดก็ไปชี้แจงให้เอื้อยเพิ่นฟังต่อหน้ากันพร้อมลางเทียนะครับพี่น้อง <coughs> บาดนี้มีมื้อหนึ่ง เอื้อยเพิ่นมาอีกนะคะเพิ่นสิมาอยู่3มื้อว่าซั่นณตอนนั้นพ่อใหญ่ก็เบิกเงินมานะคะบัตร ATM ใบหนึ่งอยู่นำพ่อใหญ่แต่ข้างล่างศูนย์นั้นก็มีตู้ ATM นะคะสำหรับพวกคนป่วยสามารถเบิกได้ เราก็เบิกเงินสดมาไว้ ในเกะในหยังเราไว้นะคะ บาทนี้เงินก็เหลือเงินเหลืออยู่700ยูโรเราก็เลยว่าสิให้โตโต้นะคะแต่ว่าโตโต้เฮาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยนึงเขาเลยบอกว่า ให้เงินเหลือนี่หันเธอสิให้ฉันให้100 200ก็พอ แล้วว่าเราบ่ได้ใส่หยังว่าซั่นว่า หันไปซื้อของส่วนมากก็ใส่บัตร บาทโตโต้ก็เลยเว้าต่อหน้าเอื้อยเพิ่นนั่นนะหัน500นี่ ให้เอื้อยเธอซะเพราะเอื้อยเธอเดินทางมาไกล เฮาก็บ่แสดงความบริสุทธิ์แสดงความที่เฮามี ใจบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับอยากได้บ่อยากได้เฮาก็เก็บไว้ข้างในเรื่องเงินเรื่องทองไผก็อยากได้เนาะครับพี่น้องขาน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกมันก็ยังใส่ได้เสมอสำหรับคำนี้เนาะค่ะโตโต้ก็เอาให้เอื้อยเพิ่นไป ให้พวกเธอซะดีกว่าพวกเธอได้จ่ายค่าโรงแรมค่าไปค่ามา มันลำบากค่าเติมน้ำมูกน้ำมันพวกเธออีกเพราะว่าไปมาก็3-4 ชั่วโมงพุ่นว่าซั่นว่า ก็เลยมา ก็มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งอยู่ดอกค่ะแฟนโตโต้ก็เอาพินัยกรรม เล่มอยู่นี่นะคะเล่มอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะต่อไป เล่มของเราเก่ามาเอื้อยเพิ่นก็ถ่ายเอกสารไว้ใบหนึ่งนะคะมาชี้แจงใส่กัน ว่าสิเฮ็ดแบบใดดีว่าซั่นว่า เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดเท่าใดแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ได้ส่วนแบ่งนั่นนะครับพี่น้องค่ะ ก็เว้ากันบ่ได้ลงรอยบ่ได้ลงรอยอีหยังดอกค่ะว่าสิให้เท่าใดบ่ให้เท่าใดนะครับพ่อใหญ่ตอนนั้นกะเริ่มดื่มจัดนะคะข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ค่อยอยากกินเริ่มซูบเริ่มผอม ทั้งคนที่ร่างกายก็บ่ดีอยู่แล้วกลับมาดื่ม เราก็คิดมากตั้งแต่อยู่ศูนย์ตรงนั้น ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองป่วยเลยเด้อค่ะโตโต้ก็ว่าหันเล่ายอมรับว่าเจ้าของป่วย พร้อมฟื้นฟูร่างกายเขาพากินก็กินเขาพาออกกำลังก็ออกเขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้จิตใจเบิกบานนั่นแหมพี่น้องขาบาดนี้เราก็โทษแต่ตัวเองว่า ฉันเคยเดินได้มาตลอดชีวิต ฉันเคยได้เที่ยวมาตลอดชีวิตฉันเคยไปเมืองไทยตลอดตอนนี้ไปไม่ได้ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้โทษเจ้าของโทษนั่นโทษนี่ โทษทุกสิ่งทุกอย่างว่าการผ่าตัดอยู่เมืองไทยบ่ดีบ่อิหยังเฮ็ดให้ฉันต้องนี่ต้องนั่นสารพัดแล้วก็คล้ายๆคนสิว่าสิตรอมใจนะครับพี่น้องถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราป่วยบางครั้งมัน บอกว่าถือสิเป็นคล้ายๆเหมือนจะตรอมใจนะคะ นอนบ่หลับตาเหลือหิบหีหิบหีอยู่ค่ะแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่งรถเข็น แพทย์หมอพยาบาลที่นั่นไม่ได้เที่ยวมายกคุณนะคะว่าเหนื่อยนั่งหรอไปเพิ่นสิมานะเอา8 โมงเช้ามาเช็ดตนเช็ดตัวพากินข้าวพาอะไรเสร็จก็ค่อยนั่งรถเข็นนั่งก็นั่งจะหลับก็หลับตรงรถเข็นนั่นเลยนะคะ6 โมงแลงอยู่ว่า6 โมงครึ่งกินข้าวแลงแล้วพูน ทุ่มหนึ่งพุ่นค่ะเพิ่นจังมาเอาคนป่วยขึ้นไอ้เตียงนะคะณตอนนั้นแฟน เก่าตัวพ่อใหญ่ตัวก็ได้เจาะท้องนะคะ เจาะท้องไอ้ใส่ถุงเหี่ยวถุงหยังนั่นนะคะไปข้างนอกนะคะสายเหี่ยวสายหยังนั่นไหมคะ เจาะนะคะแต่ว่าห้องน้ำเพิ่นก็ใส่แพมเพิร์ดเอาหยังเอาแพทย์หมอพยาบาลก็มาเปลี่ยนแพมเพิร์ดเอานั่นนะคะ มาเจาะท้อง ก็เฮ็ดกระเป๋าไว้ขา นะคะ เขาก็หาทางเฮ็ดบาดนี้สิเจาะหันเจาะนี่ถาม ก็เราก็บ่อยากเฮ็ด แต่ว่าก็ขอร้องเล่านั่นนะคะมีสายมีหยังจังซี่นะคะเพราะว่าคน เหี่ยวเองบ่ได้อิหยังบ่ได้จังซี่นะคะ ก็เลยได้เจาะได้หยังจังซี่ล่ะเราก็บ่ยอมรับว่าเจ้าของป่วยก็ทรมานทรกรรมนะคะฮ้องไห้ไก่ขันตลอดนะคะ ไปหาก็ได้ นะคะจับมือเฮาให้ใจเฮาเว้าความเก่าความหลังนู่นนี่นั่นความเป็นมาต่างๆอยู่เรื่อยนะคะเฮากับถึงหมดเวลาสิไปสู่รบปรบมือกับเราแล้วเฮาก็เออออไปไหนๆเราก็ป่วยแล้ว เราสิเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังเรื่องให้เรื่องยากเรื่องบ่ยากก็แล้วแต่เราก็ปล่อยเราว่าไปนะครับพี่น้อง <coughs> หลังจากนั้นมานะคะ เดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่ป่วยหนักมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสิเป็นแบบใดตอนต่อไปจั่งฟังเด้อค่ะ พอตัวป่วยหนักมาก สิล้มเสียหายตายเสียจากกันหรือบ่ ก็ถ้าฟังตอนต่อไปเนาะค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ เรื่องทรัพย์สมบัติกะจักสิลงเอยแบบใดนะคะ แต่ว่าเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วมานี่ล่ะค่ะ จะได้ กะจั่งสิเว้าสู่พี่น้องฟังต่อไปนะคะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกัน บ่ว่าเรื่องสมบัติ บ่ว่าพ่อใหญ่สิเป็นไปในทางแบบใดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ ที่มีให้กันเสมอมา ทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ